ค่ำคืนนี้มีบางอย่างเกิดขึ้นบนสนามรบที่ทำให้โลกทั้งใบต้องหยุดหายใจ เหตุการณ์ที่รวดเร็วเกินคาดเด่นชัดเกินปฏิเสธและสั่นสะเทือน จนแม้แต่นักวิเคราะห์การทหารที่เชี่ยวชาญที่สุดก็ยังต้องนิ่งอึ้งก่อนที่เราจะเข้าสู่รายละเอียด ขอเชิญทุกท่าน กดไลค์ กดติดตาม ช่องและอยู่กับเราไปจนถึงท้ายรายการ เพื่อไม่พลาดทุกช่วงสำคัญของเหตุการณ์ครั้งนี้ เพราะสิ่งที่กำลังจะเผยให้เห็น ไม่ใช่แค่ภาพสนามรบธรรมดา แต่คือช่วงเวลาที่ความจริงพุ่งทะลุหมอกควันออกมาแบบไม่ทันตั้งตัว ภาพแรกที่ส่งเข้ามาไม่ใช่เสียงระเบิดหรือการยิงปะทะอย่างที่หลายคนคาดหวัง หากแต่เป็นภาพของความวุ่นวาย เงาของทหารที่รีบหนี เสียงวิ่งบนโคลน การละทิ้งเสบียงและอุปกรณ์ที่เศษผ้าของลมยังพัดสะบัดอยู่ บางอย่างกำลังพังลงต่อหน้าต่อตา และมันพังเร็วจนระบบการวิเคราะห์ใดๆแทบตามไม่ทัน ทุกวินาทีที่ผ่านไป เหตุการณ์นี้ยิ่งเผยให้เห็นความจริงที่น่าตกใจ แนวป้องกันที่ควรแข็งแกร่งที่สุด กลับแตกออกเหมือนเปลือก บางๆถูกกรีดเพียงครั้งเดียว ความเร็วของการล่มสลายทำให้ผู้สังเกตการณ์ทุกคนต้องตั้งคำถามว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นในใจกลางกองกำลังรัสเซียกันแน่ นี่คือจุดเริ่มต้น จุดที่ความเงียบก่อนพายุแตกสลาย และค่ำคืนนี้ เรากำลังก้าวเข้าสู่เรื่องราวที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะได้เห็นในสงครามครั้งนี้ ก่อนที่เราจะเข้าสู่รายละเอียด ขอเชิญทุกท่านกดไลค์ กดติดตามช่อง และอยู่กับเราไปจนถึงท้ายรายการ เพื่อไม่พลาดทุกช่วงสำคัญของเหตุการณ์ครั้งนี้ หลังจากการแตกพ่ายที่เกิดขึ้นภายในเวลาไม่ถึงหนึ่งวัน ยูเครนได้เคลื่อนกำลังเข้ายึดเส้นทางลำเลียงสองเส้น ที่เชื่อมไปยังแนวลึกของรัสเซีย ซึ่งเป็นเส้นทางที่ใช้ขนส่งกระสุน เชื้อเพลิง และเสบียงสำคัญมาตลอดหลายเดือน การสูญเสียเส้นทางเหล่านี้หมายความว่ากำลังรบของรัสเซียในพื้นที่ด้านตะวันออก อาจประสบภาวะขาดแคลนภายในไม่กี่วัน หากไม่สามารถหาวิธีลำเลียงใหม่ได้ทัน การขาดเสถียรภาพด้านโลจิสติกส์เช่นนี้ ถือเป็นจุดอ่อนระดับยุทธศาสตร์ที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลัน และยากจะกู้คืนในระยะสั้น ความได้เปรียบของยูเครนไม่ใช่แค่การยึดพื้นที่ แต่คือการควบคุมเวลาและจังหวะของการรุก เมื่อฝ่ายรัสเซียยังอยู่ในภาวะสับสน ยูเครนกลับใช้ความเร็วความแม่นยำและข้อมูลข่าวกรองแบบเรียลไทม์เข้าบีบพื้นที่ต่อเนื่องจึงทำให้พวกเขาได้เปรียบทางด้านโอกาสและขวัญกำลังใจ ทหารในแนวหน้ารายงานว่า พวกเขารู้สึกว่าการโจมตีครั้งนี้ให้ผลเร็วกว่าที่คาด จนสร้างความมั่นใจว่ากระแสสงครามอาจเริ่มเปลี่ยนทิศทางจริง การเคลื่อนไหวนี้ยังทำให้สหรัฐและนาโต้เพิ่มการติดตามพื้นที่ดังกล่าว ตั้งแต่ช่วงค่ำของวันเดียวกัน เป้าหมายเพื่อประเมินว่าจุดใดของแนวรัสเซียกำลังสั่นคลอนเหมือนที่เพิ่งแตกพ่ายไปก่อนหน้า นักวิเคราะห์หลายคนเชื่อว่าหากพบจุดอ่อนในแนวที่เชื่อมต่อกัน การล่มสลายอาจเกิดแบบลูกโซ่อีกครั้ง โดยไม่จำเป็นต้องมีแรงกดดันมากเท่าครั้งนี้ ในช่วงค่ำประธานาธิบดียูเครนได้กล่าวสั้นๆว่านี่ไม่ใช่แค่ชัยชนะในพื้นที่ แต่เป็นคำเตือนสำหรับผู้ที่คิดว่าความอดทนของเราคือความอ่อนแอ คำพูดนี้ถูกนำไปตีความว่าการรุกของยูเครนน่าจะเดินหน้าต่อไป โดยใช้โมเมนตัมทางจิตวิทยา ที่ได้จากการแตกพ่ายของรัสเซียอย่างเต็มที่ ทั้งหมดนี้สะท้อนความจริงว่าแนวป้องกันของรัสเซียเริ่มอ่อนแรงจากแกนกลาง ไม่ใช่เพราะจำนวนกำลังพล แต่เพราะความเชื่อมั่น การจัดการ และโครงสร้างควบคุมที่กำลังสั่นคลอนอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ตำแหน่งรัสเซียที่ถูกยึดครองมานานกว่า เก้า เดือน จุดที่เคยถูกอธิบายว่าแข็งแกร่งไม่อาจเจาะได้ กลับพังทลายลงภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง รวดเร็วเกินกว่าที่กองบัญชาการจะประมวลผลได้ทัน และรุนแรงจนคำว่าล่มสลายยังดูเบาเกินไป พอถึงชั่วโมงที่ภาพจากโดรนถูกส่งเข้ามาชุดแรก คำตอบเดียวที่ทุกคนเห็นเหมือนกันคือ ความโกลาหลแบบไร้การควบคุม ทหารรัสเซียจำนวนมากรีบหนีออกจากสนามเพระ ทิ้งหมวกนิรภัย อาวุธ และเสบียงกระจัดกระจาย ราวกับถูกสั่งให้ทิ้งทุกอย่างและเอาชีวิตรอดก่อน สิ่งที่ทำให้ผู้เชี่ยวชาญจากสหรัฐต้องตกตะลึง ไม่ใช่แค่การถอย แต่คือรูปแบบของมัน ไม่เป็นแถว ไม่เป็นระเบียบ ไม่มีแม้แต่สัญญาณของการตั้งรับครั้งสุดท้าย เหมือนที่ควรเกิดในตำแหน่งยุทธศาสตร์ขนาดนี้ พวกเขามองเหตุการณ์นี้ว่าเป็น turning point ทางยุทธวิธี เป็นสัญญาณเตือนว่าความมั่นคงของแนวรบด้านตะวันออกกำลังสั่นคลอนจากภายใน มากกว่าจะถูกเจาะจากภายนอก ในภาพที่บันทึกไว้ เห็นทหารหลายคนวิ่งลื่นไถละบนโคลน บางรายทิ้งกระทั่งวิทยุที่ยังเปิดอยู่ ความตื่นตระหนกถูกถ่ายทอดชัดเจนในทุกเฟรม นี่คือการแตกพ่ายแบบทันทีที่ไม่ได้เกิดจากไฟหนักหรือระดมยิง แต่เป็นการพังทลายของความเชื่อมั่นและระเบียบการรบอย่างสิ้นเชิง และสำหรับนักวิเคราะห์มากประสบการณ์ เหตุการณ์นี้คือครั้งแรกที่พวกเขายอมรับตรงกันว่า รัสเซียไม่ได้ถอยแต่กำลังแตกจริงๆ ในแผนที่ยุทธศาสตร์ของรัสเซียพื้นที่แห่งนี้ถูกทำเครื่องหมายอย่างชัดเจนว่าเป็นโหนดสำคัญตั้งอยู่ใกล้ทางแยกของเส้นทางรถไฟที่ใช้ลำเลียงเชื้อเพลิงกระสุนและกำลังพลสู่แนวรบด้านตะวันออก จุดที่เทียบได้กับเส้นเลือดใหญ่ของการส่งกำลังบำรุง และเพราะเหตุนี้เอง การป้องกันจึงเข้มข้นกว่าพื้นที่ทั่วไปหลายเท่า ตลอด เก้า เดือนเต็ม กองทัพรัสเซียได้เสริมกำลัง ขุดสนามเพลหลายชั้น วางคอนกรีตป้องกัน และจัดกำลังซ้อนทับเหมือนชั้นเกราะเหล็กที่ไม่มีวันถูกเจาะทะลุ ในรายงานของรัฐสื่อรัสเซียตลอดฤดูร้อนถึงต้นฤดูหนาว พื้นที่นี้ถูกนำเสนอแทบทุกสัปดาห์ว่าเป็นป้อมเหล็กที่ยูเครนไม่อาจแตะต้อง เป็นกำแพงที่ถูกสร้างขึ้นจากทั้งอาวุธหนัก การลาดตระเวนทางอากาศ และเครือข่ายสนาม เพระที่มองเห็นได้ชัดจากภาพถ่ายดาวเทียม หลายครั้งพวกเขายังใช้คำว่า แนวป้องกันที่ไม่มีวันแตก เพื่อสร้างความเชื่อมั่นภายในประเทศ และยืนยันว่าฝ่ายยูเครนไม่สามารถทำอะไรได้มากไปกว่าการโจมตีเล็กๆน้อยๆที่ไร้ผล แต่ในเช้าหนาวที่ลมแรงวันหนึ่ง วันที่ดูเหมือนธรรมดาไม่มีสัญญาณเตือน ไม่มีการเพิ่มกำลัง ไม่มีกระทั่งความเคลื่อนไหวผิดปกติ ป้อมปราการที่ถูกยกย่องมาตลอดกลับเริ่มสั่นคลอนอย่างคาดไม่ถึง การเสริมกำลัง เก้า เดือนหายไปในเวลาไม่ถึงครึ่งวัน เส้นทางรถไฟเชิงยุทธศาสตร์ที่เคยปลอดภัย กลายเป็นจุดเสี่ยงในทันที และสิ่งที่เกิดขึ้นทำลายภาพลักษณ์ความแกร่งของรัสเซียอย่างรุนแรง ความจริงที่ปรากฏออกมาในวันนั้นชัดเจนเพียงประโยคเดียว สิ่งที่ถูกเรียกว่าไม่อาจถูกทำลาย แท้จริงแล้วเปราะบางอย่างน่าตกใจ การโจมตีเริ่มต้นขึ้นในเช้าลมแรงเวลาประมาณ ห้า นอ แบบไม่มีสัญญาณเตือนใดๆ โดรนลวงของยูเครนชุดแรกทะยานขึ้นเหนือแนวรบ ทำให้ระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียเนี่ยเกิดความสับสนทันที เรดาร์หลายจุดเปิดปิดสลับกันอย่างไร้ทิศทาง เหล่าทหารควบคุมพยายามติดตามเป้าหมาย แต่กลับเจอเพียงสัญญาณซ้อนทับที่ถูกออกแบบมาให้หลอกล่อตั้งแต่แรก จุดเริ่มต้นของความโกลาหลถูกจุดขึ้นในไม่กี่นาทีแรกเท่านั้น ในขณะที่รัสเซียยังสับสนกับสัญญาณบนท้องฟ้าอาวุธลอยตัวแบบ loitering munitions ก็พุ่งเข้าตีตำแหน่งสังเกตการด้านหน้าอย่างแม่นยำ จุดเฝ้าระวังที่ถูกใช้สื่อสารคำสั่งมานานหลายเดือน ถูกทำลายไปทีละจุด เหมือนเส้นประสาทของกองกำลังถูกตัดออกจนทำให้ไม่สามารถรับภาพรวมของสนามรบได้อีก เสียงระเบิดที่ก้องขึ้นไม่ใช่แค่การโจมตี แต่คือการปิดตาระบบรับรู้ทั้งหมดของฝ่ายรัสเซีย เพียงไม่กี่นาทีต่อมาปืนใหญ่ยูเครนก็เปิดฉากยิงเข้าตำแหน่งด้านหลังอย่างหนัก เป้าหมายไม่ใช่แนวหน้าแต่เป็นจุดสั่งการและพื้นที่พักกำลังที่อยู่ลึกเข้าไปในแนวรบ การยิงชุดนี้ทำให้เส้นทางสื่อสารหลายเส้นถูกตัดขาด ระบบหมุนเวียนกำลังรบหยุดชะงัก และความตื่นตระหนกเริ่มขยายตัวจากด้านใน เมื่อกองกำลังรัสเซียยังไม่ทันตั้งหลัก หน่วยราบเคลื่อนที่เร็วของยูเครนก็เริ่มบีบเข้ามาจากสองทิศทางด้านเหนือและด้านตะวันตกเฉียงใต้ การบีบวงล้อมนี้ไม่เพียงเป็นการรุก แต่คือการปิดประตูทุกเส้นทางหนี และตัดระบบบัญชาการให้แยกออกเป็นส่วนๆ เป้าหมายขั้นสูงสุดของปฏิบัติการครั้งนี้คือการทำลายแกนควบคุม ไม่ใช่แค่ยึดพื้นที่ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในเวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง และที่จุด สี่สิบ นาทีแนวป้องกันชั้นนอกที่รัสเซียสร้างมานานหลายเดือน ก็ถูกเจาะทะลุอย่างสมบูรณ์ ไม่มีการยื้อ ไม่มีการตั้งรับตอบโต้ มีเพียงเสียงสับสนของคำสั่งที่ไม่ตรงกัน บนคลื่นวิทยุ สัญญาณ บอกถึงการแตกสลายของระบบ ตั้งแต่แกนกลางสู่แนวหน้า หลังจากแนวหน้าถูกเจาะเพียงไม่นาน คลื่นวิทยุของรัสเซียก็เริ่มเต็มไปด้วยเสียงสื่อสารที่ปะปน ทั้งความตื่นตระหนกและความสับสน คำสั่งจากหลายหน่วยถูกส่งออกมาไม่ตรงกันบางหน่วยถูกสั่งให้ยืนหยัดสู้ต่อขณะที่อีกหน่วยกลับได้รับคำสั่งให้ถอนกำลังทันทีภายในเวลาไม่ถึงห้านาทีความไม่สอดคล้องกันของคำสั่งทำให้บรรยากาศในแนวป้องกันเริ่มแตกเป็นเสียงราวกับกองบัญชาการกำลังสูญเสียการควบคุมสนามรบแบบต่อหน้าต่อตา ช่วงเวลาที่ทำให้ความวุ่นวายปะทุขึ้นอย่างเต็มกำลังเกิดขึ้นประมาณ หกนาฬิกาสิบสองนาทีเมื่อเสียงตะโกนที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวดังผ่านคลื่นวิทยุว่าพวกเขาเข้ามาในแนวร้าวแล้วประโยคนี้ไม่เพียงเป็นรายงานสถานการณ์ แต่เป็นแรงกระแทกทางจิตใจที่ฉีกความมั่นใจของทหารแนวหน้าให้แตกทันทีความเงียบเพียงไม่กี่วินาทีก่อนเสียงตะโกนยิ่งทำให้บรรยากาศตึงเครียดหนักขึ้นจากนั้นทุกอย่างก็เปลี่ยนเป็นความพยายามหลบหนีอย่างสิ้นหวังไม่ถึงหนึ่งนาทีหลังเสียงนั้นทหารรัสเซียทั้งหมดประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ คนเริ่มทิ้งอาวุธและสัมภาระ วิ่งหนีออกจากสนามเพลาะโดยไม่สนใจรูปแบบหรือคำสั่งใด หมวกนิรภัยถูกทิ้งไว้ระเกะระกะวิทยุหลายเครื่องยังเปิดค้างอยู่บนพื้น เสียงลมหายใจหนักและฝีเท้าที่เร่งรีบทำให้เห็นชัดว่านี่ไม่ใช่การถอนกำลังแต่คือการวิ่งหนีเพื่อความอยู่รอดโดยแท้เมื่อหมวดแรกแตกหน่วยที่อยู่ใกล้เคียงก็เริ่มเคลื่อนตัวตามกันอย่างรวดเร็วภายใน สามถึงสี่ นาที แนวเพละทั้งแนวเริ่มเปิดช่องว่างเป็นช่วงๆเหมือนโดมิโนที่ถูกผลักจากจุดแรกแล้วล้มต่อกันเป็นทางยาวไม่มีการควบคุมไม่มีการเรียกเสริมไม่มีแม้แต่ความพยายามตั้งจุดต้านสุดท้ายมีเพียงความตื่นตระหนกที่ขยายตัวออกไปเรื่อยๆจนกลายเป็นการล่มสลายเต็มรูปแบบภาพจากโดรนที่จับจากด้านบนเผยให้เห็นความพ่ายแพ้ที่เกิดขึ้นรวดเร็วเกินคาดเส้นป้องกันที่ควรยืนหยัดได้เป็นชั่วโมงกลับพังทลายในเวลาไม่ถึงสิบนาทีเหตุการณ์ทั้งหมดชี้ชัดว่าแนวรบไม่ได้แตกเพราะกำลังยิงแต่แตกเพราะความกลัวที่แทรกเข้าสู่ระบบสั่งการจนทำให้ทุกอย่างพังจากภายในเมื่อการแตกภายเกิดขึ้นอย่างกระทันหันโดรนของยูเครนที่บินเข้ามาเหนือพื้นที่ในช่วงเวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาก็ถ่ายทอดภาพที่ไม่มีใครคาดคิดให้เห็นแบบชัดเจน พื้นที่เพลาะและบังเกอร์ที่เคยเต็มไปด้วยทหารรัสเซียกลับว่างเปล่าอย่างน่าตกใจ ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ไม่มีแม้แต่เสียงต้านทานมีเพียงความเงียบที่ปะปนกับกลิ่นควันจางๆจากถังเชื้อเพลิงที่ยังไหม้อยู่ภาพทั้งหมดบอกได้ทันทีว่านี่ไม่ใช่การถอนกำลังตามแผนแต่เป็นการทิ้งฐานแบบเร่งด่วนที่เกิดจากความตื่นตระหนกอย่างเต็มรูปแบบเมื่อโดรนลดระดับลงสิ่งที่ปรากฏยิ่งทำให้สถานการณ์ดูรุนแรงกว่าเดิม อาวุธหลายกล่องยังเปิดทิ้งไว้กระสุนที่ยังไม่ได้ใช้วางอยู่บนลังตำราแผนที่ซึ่งควรจะถูกเผาทำลายก่อนถอยกลับ กลับปลิวอยู่บนพื้นโต๊ะคำสั่งในบังเกอร์กลางมีเอกสารปักหมุดบอกกำหนดเวลาหมุนเวียนกำลังที่เด่นชัดเกินกว่าจะเป็นสิ่งที่ถูกปล่อยทิ้งโดยตั้งใจ ทุกอย่างบ่งบอกว่าทหารไม่ได้มีเวลาพอ แม้แต่จะเก็บข้อมูลพื้นฐานที่สุด สิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นคือ ระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ตั้งอยู่ด้านหลัง ยังคงเปิดทำงานในโหมดเตรียมยิง ไฟแสดงสถานะยังสว่าง แต่แท่นยิงกลับไม่มีผู้ควบคุม ไม่มีร่องรอยการยิง ไม่มีแม้แต่การตั้งค่าใหม่ เหมือนผู้ปฏิบัติงานเพียงลุกออกจากที่นั่งแล้ววิ่งหนีออกไปโดยไม่หันกลับมามอง การทิ้งระบบที่สำคัญเช่นนี้ไว้เบื้องหลังถือเป็นสัญญาณชัดเจนของการแตกพ่ายที่ไร้ระเบียบจนเกินควบคุม เมื่อภาพเหล่านี้ถูกส่งต่อให้ฝ่ายข่าวกรองของนาโต้ความประหลาดใจจึงเกิดขึ้นทันที ผู้เชี่ยวชาญต่างยอมรับว่าปริมาณข้อมูลที่รัสเซียทิ้งไว้เบื้องหลังนั้นมากผิดปกติ ไม่ว่าจะเป็นเอกสารภายใน แผนผังสนามเพลาะ รายละเอียดการเคลื่อนกำลัง หรือแม้แต่รหัสสื่อสารชั่วคราว ทุกอย่างล้วนเป็นสิ่งที่ควรถูกทำลาย ก่อนถอนตัวตามหลักปฏิบัติ แต่ครั้งนี้กลับไม่มีอะไรถูกแตะต้องเลยแม้แต่ชิ้นเดียว ทั้งหมดนี้ทำให้เกิดข้อสรุปที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ว่า การล่มสลายครั้งนี้ไม่ใช่เพียงความพ่ายแพ้เชิงพื้นที่ แต่เป็นการพังทลายของระบบป้องกันในสภาพตื่นตระหนกอย่างแท้จริง เป็นหลักฐานที่บอกว่ากองกำลังรัสเซียไม่ได้ถอยเพราะถูกบีบ แต่ถอยเพราะแตกในระดับจิตใจและการตัดสินใจภายในอย่างถึงราก หลังจากแนวป้องกันด้านหน้าเริ่มแตกออก คลื่นสัญญาณวิทยุของรัสเซียก็เผยให้เห็นความวุ่นวายภายในระบบบัญชาการอย่างชัดเจน ตั้งแต่เวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที เสียงคำสั่งที่ถูกส่งออกมาจากกองบัญชาการระดับกลางเริ่มขัดแย้งกันเองอย่างรุนแรง หน่วยหนึ่งได้รับคำสั่งให้เร่งเสริมกำลังไปยังตำแหน่งที่ถูกเจาะ ขณะที่อีกหน่วยกลับถูกสั่งให้หลีกเลี่ยงพื้นที่นั้นทันทีด้วยเหตุผลด้านความปลอดภัย และบางหน่วยไม่ได้รับคำสั่งใดเลย ทำให้ทหารไม่รู้ว่าต้องเคลื่อนไหวไปในทิศทางใด บรรยากาศทั้งหมดสะท้อนถึงความสับสนในระดับรากฐานของระบบควบคุม สถานการณ์ยิ่งแย่ลงเมื่อมีการบันทึกสัญญาณจากกองพันหนึ่งที่รอคำสั่งมากกว่า สิบห้า นาที โดยไม่มีการตอบกลับ การขาดการประสานงานนี้ทำให้การจัดการกำลังรบล่าช้าอย่างรุนแรง และเป็นสัญญาณว่าศูนย์บัญชาการกำลังสูญเสียความสามารถในการจัดการข้อมูลที่หลั่งไหลเข้ามาอย่างรวดเร็ว เมื่อคำสั่งไม่สามารถไปถึงแนวหน้าได้ทันเวลา ความโกลาหลจึงขยายตัวเหมือนไฟลามทุ่ง ตำแหน่งที่เป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างสามฐานปฏิบัติการซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งในการควบคุมเส้นทางลำเลียงทางทหาร ถูกปล่อยทิ้งโดยแทบไม่มีการต่อสู้ เพราะคำสั่งที่ขัดแย้งกันเองทำให้หน่วยที่ควรจะเสริมกำลังไม่สามารถเคลื่อนตัวเข้าไปได้ทัน การสูญเสียตำแหน่งนี้เท่ากับการเปิดประตูให้ยูเครนสามารถเคลื่อนลึกเข้าไปในโครงสร้างป้องกันของรัสเซียได้อย่างง่ายดาย ที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นคือฐานสองแห่งที่อยู่ห่างออกไปไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตร ถูกทหารปล่อยทิ้งไว้โดยไม่แม้แต่จะปะทะกับศัตรู ทหารในพื้นที่รายงานว่าพวกเขาเชื่อว่าแนวป้องกันกำลังจะพังทั้งเส้น เพราะได้ยินเสียงวิทยุจากหน่วยอื่นที่กำลังแตกพ่าย จิตวิทยาความกลัวแพร่กระจายรวดเร็ว จนเหนือกว่าความเร็วของกระสุน ทำให้ฐานที่ยังไม่ถูกโจมตีกลับถูกทิ้งก่อนโดยสมัครใจ เมื่อทั้งคำสั่งขัดแย้ง การสื่อสารล่าช้า และความหวาดกลัว เกิดขึ้นพร้อมกัน ระบบบัญชาการทั้งหมดจึงล้มลงเหมือนโครงเหล็กที่ถูกดึงหมุดสำคัญออกไปเพียงตัวเดียว สิ่งที่ควรเป็นการป้องกันอย่างมียุทธศาสตร์ กลับกลายเป็นภาพของความพ่ายแพ้อย่างไร้การควบคุมแบบสมบูรณ์ หลังจากยูเครนเข้าควบคุมพื้นที่ได้ไม่นาน เอกสารภาคสนามจำนวนหนึ่งที่ถูกเก็บกู้จากบังเกอร์รัสเซียในช่วงเวลาประมาณ เก้าโมงเช้า เผยให้เห็นความจริงที่น่าตกใจเกี่ยวกับสภาพจิตใจของทหารในพื้นที่ รายงานเหล่านี้เป็นบันทึกการประเมินขวัญกำลังใจที่ผู้บังคับบัญชารัสเซียส่งขึ้นไปยังศูนย์ควบคุมก่อนเหตุการณ์แตกพ่ายเพียง ห้า วัน เนื้อหาในเอกสารระบุชัดว่าทหารจำนวนมากกำลังเผชิญภาวะเหนื่อยล้าสะสม ขวัญกำลังใจตกต่ำ และมีความกังวลอย่างรุนแรงว่าหน่วยของตนอาจถูกล้อมได้ทุกเวลา ความกลัวเงียบๆ เหล่านี้สะสมจนกลายเป็นแรงกดดันที่กัดกินการตัดสินใจของทั้งหน่วยอย่างต่อเนื่อง ในรายงานยังมีบันทึกคำร้องขอย้ายหน่วยของทหารหลายคนภายในระยะเวลาเพียงหนึ่งสัปดาห์ก่อนเหตุการณ์ พวกเขาให้เหตุผลคล้ายกันว่าไม่มั่นใจในเสถียรภาพของแนวป้องกัน และรู้สึกว่าการบัญชาการขาดความชัดเจน แม้ว่าคำร้องเหล่านี้ไม่ได้ถูกอนุมัติ แต่ก็เพียงพอให้เห็นว่ารอยร้าวด้านจิตใจได้เริ่มก่อตัวอย่างชัดเจนในระดับกองร้อยและกองพัน สิ่งที่น่าตกใจคือเอกสารหนึ่งระบุว่ามีทหารจำนวนมาก แสดงสัญญาณการสูญเสียสมาธิ ความตื้นตัวลดลงและการตอบสนองต่อคำสั่งล่าช้าลงอย่างต่อเนื่อง นี่เป็นสัญญาณตรงว่าระบบควบคุมเริ่มอ่อนแรง ตั้งแต่ก่อนการโจมตีของยูเครนหลายวัน เมื่อเชื่อมโยงเอกสารเหล่านี้เข้ากับภาพการแตกพ่ายที่เกิดขึ้นในวันจริง ก็เห็นได้ทันทีว่าความพังทลายไม่ได้เกิดขึ้นแบบฉับพลัน แต่เป็นผลลัพธ์ของความเครียดและความหวาดกลัวที่สะสมจนถึงจุดแตกหักโดยสมบูรณ์ หลังจากแนวป้องกันด้านหน้าแตกและฐานสำคัญถูกทิ้งอย่างกระทันหัน สิ่งที่หลายฝ่ายคาดหวังคือการตอบโต้ของรัสเซีย ไม่ว่าจะเป็นการส่งกำลังเสริม การยิงสนับสนุน หรือการเปิดฉากโจมตีกลับ แต่ตลอดช่วง สิบสอง ชั่วโมงแรก ทุกอย่างกลับเงียบสนิท ไม่มีการเคลื่อนไหวของกองหนุน ไม่มีสัญญาณของการฟื้นแนวรบ และไม่มีคำสั่งใหม่ที่ส่งไปยังพื้นที่แตกพ่าย ความเงียบเช่นนี้ทำให้สถานการณ์ดูหนักกว่าเดิม ราวกับกองบัญชาการรัสเซียกำลังตกอยู่ในภาวะมึนงงหลังถูกโจมตี จนกระทั่งเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกา เครมลินจึงออกแถลงการณ์สั้นๆ ที่ใช้คำว่าการปรับตำแหน่งตามยุทธศาสตร์ รายละเอียดมีเพียงเท่านั้น ไม่มีคำอธิบายเพิ่มเติม ไม่มีการพูดถึงสาเหตุการเสียพื้นที่ และไม่มีแม้แต่การให้หลักฐานประกอบ ส่งผลให้ผู้วิเคราะห์ทั้งในและนอกประเทศต่างตั้งคำถามว่าการตอบสนองช้าเกินไป หรือเป็นสัญญาณของการควบคุมที่กำลังเสื่อมถอย ความจริงที่น่าตกใจกว่านั้นคือแถลงการณ์นี้ออกมาช้าถึง สิบ ชั่วโมง หลังการแตกพ่ายทั้งที่สถานการณ์รุนแรงตั้งแต่เช้าตรู่ ขณะเดียวกันโลกออนไลน์ของรัสเซียก็เกิดแรงสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ เมื่อบล็อกเกอร์ทหารที่มีผู้ติดตามจำนวนมาก เขียนข้อความว่าพวกเขาวิ่งหนี อย่ามาโกหกกันเลย โพสต์นี้ถูกแชร์อย่างรวดเร็วภายในไม่กี่ชั่วโมง และกลายเป็นเสียงสะท้อนที่รุนแรงต่อการทำงานของกองบัญชาการ หลายคนเริ่มตั้งคำถามว่า ความจริงในสนามรบกับสิ่งที่รัฐประกาศนั้นต่างกันเพียงใด ในระดับกองทัพ ความสับสนยิ่งชัดเจนขึ้น เมื่อภาพจากโดรนและคลิปเสียงวิทยุถูกส่งต่อในกลุ่มทหารเอง ทหารที่ประจำอยู่ในแนวอื่นเริ่มรู้สึกหวาดหวั่น ไม่ใช่เพราะศัตรูบุกเร็ว แต่เพราะพวกเขาไม่มั่นใจว่า หากแนวของตนถูกโจมตี ผู้บังคับบัญชาจะยังควบคุมสถานการณ์ได้หรือไม่ ความไม่เชื่อนี้ค่อยๆ ลามเข้าสู่แนวป้องกันอื่นเหมือนเงาที่ขยายตัวตามเวลา ผลที่เกิดขึ้นคือแนวรับของรัสเซียในพื้นที่ใกล้เคียงเริ่มเปราะบางโดยไม่จำเป็นต้องมีการโจมตีใดๆ ความหวาดกลัวและความไม่ไว้วางใจได้กัดกินกองทัพจากภายในเมื่อศูนย์บัญชาการไม่สามารถให้ความมั่นใจได้ ป้อมปราการย่อมพังทลายทีละชั้น แม้ยังไม่มีเสียงปืนสักนัดก็ตาม